นี้นธีร์จะทำเมนู เมนูอะไรเนี่ย
น้ำผักผลไม้รวมปั่น
น้ำผักผลไม้รวมปั่นโยเกิร์ตด้วยใช่ไหม
ใช่
โยเกิร์ตด้วยอืมมีโยเกิร์ตรสไม่รู้รสอะไรบ้างนะครับ แต่ต้องใส่ เอ่อมะเขือเทศ แค่อันนี้อะไรนะแครอทใช่ไหม แครอทแล้วก็สตรอเบอรี่โอเคแล้วผสมใส่อะไรบ้างใส่มะ
สามอย่างแล้วก็โยเกิร์ต
แล้วก็โยเกิร์ตแล้วก็ใส่น้ำแข็งไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่ อ๋อ เป็นผลไม้รวม โอเค เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะครับว่าน้องนธีร์จะชอบไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปซื้อโยเกิร์ตกัน พาไปซื้อโยเกิร์ตกันตึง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  ตึงตึงตึงโยเกิร์ตเฮ้ยโยเกิร์ตทางนี้ <laughs> ผิดทางแล้ว ถึงแล้วนธีร์เอาอะไรดีลูกรสอะไรดี รสอะไรดีครับสตรอเบอรี่ไหมสตรอเบอรี่เนาะ แล้วจะเอารสคุณ เอาสตรอเบอรี่ดีกว่าเนาะ อ่ะอันนี้จับ โอเค ได้มาแล้วสตรอเบอรี่ไปเอาไปปั่นกันลูกไปให้แม่ปั่นกันเนาะเดี๋ยวแม่เตรียมของแล้วครับไปถอดรองเท้าถอดรองเท้าก่อน โอเคเยี่ยมเลยไปแล้ว คุณแม่ให้คุณแม่ครับให้คุณแม่ครับ
แต่นั้นที่กดปั่นเองนะ
โอเค เยี่ยมเลย โยนเลยใช่ไหม อ่าเดี๋ยวนะนะครับนธีร์เป็นคนปั่นเองเลยของกินนธีร์ครับ
เลขสอง
นี่นธีร์ฝึกทำเองนะครับผม
เลขสองครับ อ่าอ่าอ่า
เออ
กดอีก เลขสิบเอา
เอาเลขสิบเลยเหรอ โอ้โห
อ่ะเอาอีกเอาอีก
ได้ยังได้ยัง
เลขสองลูกเลขสอง
อ่ะกดเลยเหรอ
เลขนี้เลขนี้มันจะได้ปั่นนานๆไงครับ อ่ะพอต่อไปกดเลขสองให้มันปั่นนาน
อ่ากดเลขสอง โอ้ รอคอยรอคอย โอเคเทเลย
ๆนี่อันนี้ของพ่อ
อันนี้ของพ่อ
อ่าโอเคครับ
ว้าว
อันนี้ของน้องนธีร์
นี่ของน้องนธีร์แก้วไดโนเสาร์
โอเค
มาเดี๋ยวเรามาชนแก้วกัน
ไป
นธีร์อยากกินอันนี้ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวพ่อชิมอันนี้ก่อนได้ไหม พ่อชิมก่อนนะ ชนแก้วกันก่อนไหม ชนแก้วกันก่อนไหมเอ้าไม่พ่อกินเหรอ อืมมา ชิมกันครับ มาชนแก้ว ชนแก้วกัน เยี่ยม อืมอร่อยครับ อืมชื่นใจไหม ชนแก้วครับ ชนแก้ว เชียร์ อ๋อไม่กินเหรอ อ่า อร่อยมากเลยนี่ดูกล้อง อร่อยมากเลย หืม อย่าเล่นลูกอย่าเล่น กินทีละอันทีละอัน อย่าเล่นลูก อืม นมหวานด้วย อืม โอเค เมนูอร่อยมีประโยชน์ครับผม บ๊ายบาย เย้